รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าปัญหาอะไรจะหนักจะหนายังไงจะใหญ่จะเล็กเท่าไร ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องร้ายหรือดีจะขึ้นลง สักแค่ไหน ขอเพียงให้เธอ ได้โปรดรับและรู้จำเอาไว้ มีปัญหาเมื่อไร เมื่อไร ก็ตามคำตอบชีวิต อยู่ที่ตรงนี้ คำตอบปัญหาทุกๆเรื่องราวทั้งหมดที่มี ความสุขความทุกข์ พระเยซูรออยู่ตรงนี้ รอให้คุณมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคำตอบชีวิตนะคะ รายการที่มีคำตอบให้กับทุกคำถามตามหลักการพระคัมภีร์ค่ะ ดิฉันสุรัตนาวีสุวิพรค่ะบกขอทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ รายการของเราจะออกอากาศสลับกับรายการแสงธรรมค่ะ ที่นี่ Modern Night TV และตี 4:30เช้าตรู่แบบนี้ค่ะ และวิทยากรคนเดิมของเรานะคะศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แน่นอนนะคะ วันนี้คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเป็นยังไงไปชม VTR คำถามแรกกันเลยค่ะ
อยากถามเรื่องพิธีเข้าสุนัตฮะ การที่เราเป็นคริสเตียนแล้ว เราต้องเข้าพิธีสุนัตไหมครับ
ถามมาว่ามาเชื่อพระเจ้าแล้วก็ต้องเข้าสุนัตไหม ก่อนที่จะตอบคำถามอื่นใดเนี่ยขอให้อาจารย์อธิบายก่อนว่าการเข้าสุนัตเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
โอ้เข้าสุนัตเนี่ย คือการที่ไปขลิบปลายหนังองคชาตของผู้ชาย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวมุสลิม
อืม
หรือชาวยิวเขาก็จะมีพิธีอันนี้คือเมื่อเวลาที่จะใครจะเข้าศาสนานี้
ค่ะ
หรือเกิดมาในศาสนานี้ก็จะขลิบหนังนะปลายองคชาตของผู้ชาย
อืม
ถ้าเป็นแบบคุ้นเคยข้างเราบ้านเรานะภาษาอาหรับเขาเรียกว่าขีตาน
อืม
ถ้าเป็นภาษามาลายูเขาเรียกว่ามาโซเวลวีแต่ว่าถ้าหากศัพท์ที่เราใช้ทั่วไปเราใช้คำว่าเข้าสุนัต
อ่า
นั้นโดยปกติแล้วในการเข้าสุนัตอันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงว่า เราที่มาเชื่อพระเจ้าหรือว่าที่เชื่อพระเจ้าแล้ว นะจะต้องเข้าสุนัตไหม
ค่ะ
คำตอบก็คือว่าไม่จำเป็น
อ้าวแล้วถ้าบอกว่า พิธีสุนัตของคริสเตียนกับอิสลามเหมือนกันไหมคะ
คริสเตียนไม่มีพิธีสุนัต นะคริสเตียนเนี่ยเรามีสุนัตทางใจ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีสุนัตทางกาย
ค่ะ
การเข้าสุนัตก็มีความหมายว่าการที่จะรับการเปลี่ยนแปลงใหม่การที่จะเข้ามานะเข้ามาในศาสนา
ค่ะ
เข้ามาเริ่มต้นกับพระผู้เป็นเจ้าโดยเหตุนี้เองพอคริสเตียนเราเนี่ยเมื่อเราเข้ามาเชื่อพระเจ้าแล้วเรามีสุนัตทางใจอย่างเช่นพระคัมภีร์เขียนอย่างนี้บอกว่าการเข้าสุนัต หรือไม่นั้นไม่สำคัญ
ค่ะ
แต่การถือรักษาพระบัญญัติของพระเจ้านั้นสำคัญ
อืม
นั้น สมัยเดิมเรามีเข้าสุนัต
ค่ะ
ในบัญญัติของพระคัมภีร์เดิม
ค่ะ
แต่พอมาสมัยพระเยซูคริสต์เจ้ามาเป็นพระคัมภีร์ใหม่
ค่ะ
เรามีเรียกว่ามีพระสัญญาใหม่แล้วเอาสุนัตทางใจแทนสุนัตทางกาย
ค่ะ อ๋อโอเคสุนัตทางใจแทนนะคะและที่อาจารย์พูดว่าในพระคัมภีร์เดิมมีการเข้าสุนัตอย่างเงี้ยค่ะเขาจะต้องทำกันอายุเท่าไหร่อะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงมันค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหม
ถ้าหากในพระคัมภีร์เดิมหรือแม้แต่ในพระคัมภีร์ใหม่
ค่ะ
จะพูดถึงเข้าสุนัตตอนอายุ8วัน
8 วันก็คือเด็กแบเบาะเลย
เด็กแปลบอก8วันเลยแต่ถ้าหากว่าคนอื่นเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วก็เข้ามาไปขนาดไหนก็แล้วแต่
อ๋อ ค่ะ
ถ้าจะเข้ามามีเครื่องหมายว่าเป็นคนที่ทำพันธสัญญาในการเชื่อฟังพระเจ้าก็จะเข้าสุนัตณวัยที่เข้ามาเลยแต่โดยปกติถ้าเด็กแล้ว8วัน
อืม 8 วันนะคะแล้วถ้าบอกว่ามาเข้าสุนัตแล้วแต่ว่ามาเป็นคริสเตียนแล้วพระคัมภีร์ใหม่ไม่ได้บอกให้เข้าสุนัตให้เข้าสุนัตทางใจแทนแต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีคริสเตียนบางกลุ่มที่ยังทำตามพระคัมภีร์เดิมไปขลิบหรือว่าแม้แต่การกินอยู่ตามพระคัมภีร์เดิมอย่างเงี้ยทำได้ไหมคะเราจำเป็นต้องทำตามไหม
เขาไม่จำเป็นแต่อยากจะทำก็ตามสบาย
ไม่ อ๋อโอเคเพราะว่าทำได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ทำก็ไม่ผิดอะไรทำไปก็ไม่ผิดอะไร
ค่ะ แล้วพูดถึงการเข้าสุนัตหรือการแบบที่บอกขลิบหนังองคชาตเนี่ยจะมีข้อดีหรือข้อเสียมากกว่ากันคะอาจารย์
คือข้อดีก็คือว่าประกาศตัวว่าฉันเนี่ยนะ ถ้าภาษาไทยก็เขาเข้ารีตแล้วหรือว่าฉันเนี่ยเข้าศาสนาแล้วนะเป็นการขลิบอย่างเช่นถ้าผู้ชายคนไทยทั่วไปในศาสนาอื่นไปชอบสาวยิวหรือว่าสาวพี่น้องมุสลิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะไปอยู่กับเขาก็ต้องขลิบงั้นการขลิบอันนี้ก็เป็นเครื่องหมายว่าเราเข้ามาเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวแล้วเราเข้ามาเชื่อในพระศาสนานี้แล้วเป็นการจุดเริ่มต้นของชีวิตศาสนาใหม่ของเขานั้นในทางศาสนาแต่ถ้าในทางเกี่ยวข้องกับทางด้านสุขภาพก็ถือว่าการขลิบปลายหนังองคชาตของอวัยวะเพศผู้ชายอันนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ปลายหนังองคชาตผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นที่หมักหมมเวลาปัสสาวะมันก็ยังมีน้ำปัสสาวะค้างอยู่
อืม ค่ะ
เวลาที่มีเพศสัมพันธ์มันก็มีน้ำอสุจิค้างอยู่มันมีอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นที่หมักหมมก่อให้เกิดเชื้อแบคทีเรีย
อืม ค่ะ ค่ะ
เกิดเชื้อที่มาของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามมาเพราะฉะนั้นการที่ขลิบอันนี้เท่ากับไม่มีอะไรตกค้าง
อืม อื
โดยทางการแพทย์ก็ถือว่ามันก็ปลอดภัยสะอาด
เพราะเห็นเขาบอกว่าจะเกี่ยวกับอนามัยด้วยถ้าคนที่เพิ่งคลอดลูกชายควรจะให้หมอจัดการตั้งแต่ต้นไหมคะหรือว่าไม่ต้องดีกว่าอาจารย์
คือที่บอกว่าถ้าใครเชื่อในเรื่องนี้
ค่ะ
ว่ามันขลิบแล้วดีกว่าเขาก็ทำได้แต่ที่บอกแล้วว่าทางการแพทย์ก็พบเหมือนกันว่าที่เร็วที่สุดก็คือช่วง8วัน
อืม
เร็วกว่านั้นก็อันตรายนะ8 วัน
อืม
และถ้าจะให้ดีก็เป็นช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆเพราะกลางวันเนี่ยมันช่วงร้อนเนี่ยเลือดมันก็นะแห้งตัวยาก
ค่ะ อ๋ออ๋อ
โอเคนะแต่ว่าไม่ต้องขลิบก็ได้
แต่พูดถึงแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีการแพทย์มายืนยันคล้ายๆกับที่พระคัมภีร์ที่บอกไว้เลยนะคะว่า8วันที่ปลอดภัยและในพระคัมภีร์มีกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ในพระคัมภีร์ในหนังสือปฐมกาล
ค่ะ
อับราฮัมเนี่ยเขาได้คำสั่งจากพระเจ้าว่าพระเจ้าเรียกเขามาจากคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าหรอกเรียกมาตามมาเชื่อพระเจ้าแล้วบอกว่าทางนี้ถ้าเชื่อพระเจ้าแล้วต่อไปจะให้เป็นชนชาติของพระเจ้านะแต่ต้องเป็นสัญลักษณ์ไม่เหมือนคนอื่นเขา
ค่ะ ค่ะ
สัญลักษณ์ก็คือว่าใครที่เป็นพงศ์พันธุ์ที่พระเจ้าเลือกไว้อับราฮัมเป็นต้นตระกูลเนี่ย จะต้องเข้าพิธีสุนัต
อืม อืม
นั้นอับราฮัมเลยก็เลยประกาศนี้บอกว่า ผู้ชายอายุ8วันต้องเข้าสุนัต
ค่ะ
คือชายทุกคนตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า
อืม
เป็นคนที่เกิดในบ้านของเจ้าก็ได้หรือที่เอาเงินซื้อมาจากคนต่างด้าวซึ่งไม่ใช่เชื้อสายของเจ้าก็ดีคือ8วัน
ค่ะ ค่ะ
พอมาสมัยพระเยซูลงมารับสภาพมนุษย์มาเกิดในโลกนี้เหมือนกันพออายุ8วันก็ทำอย่างนี้ในลูกาบทที่2เขียนอย่างนี้บอกว่าหลังจากครบ8วันซึ่งเป็นวันที่ให้พระกุมารนั้นเข้าสุนัตเขาจึงให้นามว่าเยซูดังที่ทูตสวรรค์กล่าวไว้ก่อนจะปฏิสนธิในครรภ์
อืม อืม
พระเยซูก็เหมือนกันพอคลอดแล้วเขาก็เอาไปเข้าสุนัตเหมือนกัน
ก็คือว่าแบบอย่างตามหลักการพระคัมภีร์ก็เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ทางการแพทย์ก็มียืนยันไว้ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ถามมาน่าจะได้รับคำตอบในวันนี้แล้วค่ะไปชมคำถามที่2กันเลยดีกว่ากับ VTR ค่ะ
การทดสอบการทดลองแตกต่างกันยังไงคะ
อยากถามอาจารย์ว่าการทดสอบกับการทดลองแตกต่างกันยังไงคะเพราะว่าคำนี้ต้องยอมรับว่าคริสเตียนเราก็จะมีการพูดถึงค่อนข้างเยอะว่าพระเจ้าทดลองใจพระเจ้าทดสอบเราแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำทดลองว่า tempt
ค่ะ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า test กับคำว่าทดสอบ
ค่ะ
แล้ว ทดลองคือ tempt the temptation ถ้าภาษาอังกฤษคำว่าทดสอบคือ test
ค่ะ
แตกต่างกันก็คือว่าพระเจ้าไม่เคยทดลองมนุษย์ พระเจ้าไม่เคย
ค่ะ
tempt แต่มีแต่มารที่ทดลองมนุษย์
ค่ะ อืม
พระเจ้ามีแต่ test มนุษย์คือทดสอบมนุษย์
ค่ะ
ถ้าแตกต่างยังไงแตกต่างคือว่าถ้าเป็นการทดลองนั่นหมายความว่าเจตนาคือมันต้องพังมันต้องเจ๊งมันต้องเลิก
อืม
ต้องทดลองให้มันเบี่ยงเบนทดลองให้มันยอมแพ้ทดลองให้มันหันเหนะอันนี้คือมารต้องการทดลองคนให้ห่างไกลไปจากการตามพระเจ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พระเจ้าเนี่ย test พอ test ทดสอบผ่าน test แล้วยกระดับ test แล้วเก่งขึ้นผ่าน
ค่ะ
test แล้วดีขึ้น
ค่ะ
นั้นพระเจ้าก็ test มนุษย์เพื่อมนุษย์ดีขึ้นและเก่งขึ้น
ค่ะ
แต่ว่ามารทดลองมนุษย์เพื่อมนุษย์แย่ลง
อืม
พ่ายแพ้แล้วก็รู้สึกสิ้นหวังอับอายแล้วก็หนีไปจากนะเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า
อืม ก็แสดงว่าการทดลองก็จะดู น่ากลัวกว่า
การทดลองเป็นการเจตนาก็คือทำลายนั่นเอง
การทดสอบ ได้แล้วนะคะแล้วอย่างนี้ถ้าการเจ็บป่วยล่ะคะอาจารย์การเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราจะถือว่าเป็นการทดลองหรือว่าทดสอบ
ก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรามองเป็นการทดลอง
ค่ะ
มันหมายความว่าเรารู้ว่าการเจ็บป่วยจะทำให้เราเลิกเชื่อพระเจ้าเลิกตามพระเจ้า
ค่ะ
เลิกทำดีถ้าอย่างนั้นน่ะถือว่าเป็นการทดลองละ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเรามองดูเป็นการทดสอบ
อืม
การยากลำบากอันนี้ถ้าผ่านไปได้เดี๋ยวจะดีผ่านไปได้เดี๋ยวจะเข้มแข็งผ่านไปได้เดี๋ยวจะได้เอาไปช่วยคนอื่นต่ออย่างนี้ถือว่านี่เป็นการเทสที่ต้องผ่านถ้าผ่านได้เมื่อไหร่ปุ๊บมันก็มีประโยชน์ทันที
ค่ะ อืม อืม แล้วเราต้องตอบสนองยังไงล่ะคะอาจารย์เมื่อเรารู้สึกว่ามันเป็นการทดลองหรือเราเป็นการทดสอบ
อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นการทดลองปกติและพระคัมภีร์สอนว่าถ้าการทดลองมาถึงต้องหนี
ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าไอ้นี่มันเป็นการทดลองมาให้เราพ่ายแพ้ให้เราทำแล้วมองหน้าสู้คนไม่ได้ถ้าเราพ่ายแพ้การทดลองแล้วเนี่ยเราจะยืนหยัดอยู่ต่อไปไม่ได้อันนี้เป็นการทดลองหนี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 ลูกเดียวเลยปฏิเสธแต่ถ้ามันหนีไม่พ้นก็ต้องสู้
โอเค ค่ะ ค่ะ
ถ้าสู้ต้องใช้ขอพระเจ้าช่วยให้กำลังก็สู้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการทดสอบก็คือว่ามาเถอะหนักขนาดไหนก็จะรับ
อืม
ยากขนาดไหนก็จะรับจะสู้แต่จะทนถึงที่สุดเพราะว่าถ้าทนถึงที่สุดได้เมื่อไหร่แล้วมันจะกลายเป็นผลดี
อืม ยอดนี่คือท่าทีที่คริสเตียนควรจะมีต่อสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามานะคะแล้วถ้าเหตุการณ์บางอย่างที่แบบไม่ดีเกิดขึ้นกับเราค่ะอาจารย์แล้วแบบเหตุการณ์นั้นมันอาจจะมีโอกาสทำให้เราเกิดเป็นพรต่อคนอื่นเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเงี้ยเราจะถือว่าเป็นการทดสอบหรือทดลองหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเราป่วยหนักแล้วเรามาหายทำให้ที่บ้านเรามาเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อที่กล่าวไปแล้วว่าถ้าอะไรก็เกิดขึ้นกับเรา
ค่ะ
ถ้าเราดูว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อทำให้เราแย่ลงให้เราตกต่ำให้เราพ่ายแพ้และก็ยุติอันนี้เป็นการทดลอง
อืม
แต่ถ้าเรารู้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาแล้วเรามั่นใจว่าพระเจ้าจะให้เราผ่านไปได้
อืม
และเรามั่นใจว่าเหตุการณ์นี้ถ้าผ่านไปได้แล้วมันจะดี
ค่ะ
แล้วเราก็ยืนหยัดไปและจนกระทั่งมันผ่านการทดสอบอันนี้ไปได้มันก็จะกลายเป็นผลดีย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ผลของการทดสอบทดลองมันแตกต่างก็คือว่าทดลองทำให้เราแย่ลง
ค่ะ
ทดสอบทำให้ดีขึ้นดังนั้นบางทีเราเจอเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยแต่เราว่าเรามีสันติสุขในพระเจ้าแม้จะป่วย
ค่ะ ค่ะ
นอนโอ้โหลุกไม่ไหวเลยแต่เราเชื่อพระเจ้าจะอยู่ด้วย
ค่ะ
นะแล้วจะทำให้เราทิ้งพระเจ้าไหมจะปฏิเสธพระเจ้าไหมก็เจ็บป่วยแต่เรามีสันติสุขในพระเจ้านะเราถือว่านี่เป็นการทดสอบว่าเราจะทนได้ขนาดไหน
อืม อืม
จะด่าพระเจ้าไหมจะแช่งพระเจ้าเหมือนกับโยบโดนทำดีมาตลอดอยู่ๆโยบเป็นฝีอยู่ๆโยบสูญเสียทุกอย่างหมดโยบ
ค่ะ
โอ้โหทำไงดีอันนี้เรารู้ว่ามันมาจากมารคือทดลอง
อืม
แต่ขณะเดียวกันพระเจ้าก็ใช้สิ่งที่มารทดลองมนุษย์เป็นการทดสอบมนุษย์ด้วย
อืม
หมายว่าบางทีพระเจ้าก็ใช้การทดลองของมารมาเป็นตัวทดสอบมนุษย์ด้วยแต่พระเจ้าไม่ได้ส่งการทดลองมาที่มนุษย์
อืม อื
แต่พระเจ้าเนี่ยเชื่อมั่นในตัวมนุษย์ที่รักพระเจ้าที่เชื่อมั่นในพระเจ้า
ค่ะ
และเขาจะสามารถเผชิญการทดลองอันนี้ถ้าผ่านทดลองนี้เขาเรียกว่า two in one เลยได้สองเลยผ่านทดลองด้วยผ่านทดสอบด้วยในตัวมันเอง
อืม ค่ะ
พระเจ้าไม่ได้ส่งโรคร้ายมาได้งานโดยตรงแต่มารเนี่ยจากการแต่ว่าเรารับกับโรคร้ายอันเนี้ยคือเป็นการทดลองแต่ในการเมื่อเรารับมือกับด้วยท่าที่ถูกต้องนั่นคือเราผ่านการทดสอบ
ค่ะ ถ้ามองด้วยท่าทีที่ถูกต้องนะคะถ้าบอกว่าเรามีการทดสอบนี้เกิดขึ้นในชีวิตเราเราต้องข้ามผ่านไปให้ได้บอกว่าก็ถือว่าเป็นการ มองโลกในแง่ดีอีกอย่างหนึ่งด้วยถูกไหมคะ
ท่าทีต้องดีด้วยก็คือว่าเมื่อเกิดเรื่องนี้มาไม่สาปแช่งบ่นทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมพระเจ้าทำอย่างนี้โอ้ยอย่างนี้โอ้ยเอาแล้วเบื่ออย่างนี้ถือว่าแพ้แล้วนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ เออ อ๋อโอเค
นั้นเราต้องมีท่าทีขอบคุณพระเจ้าที่แม้จะลำบากแต่ว่าพระเจ้าจะอยู่ด้วย
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าเวลานี้แม้จะหนักมากแต่มีพี่น้องมาช่วยแบ่งเบาขอบคุณพระเจ้าเวลานี้จะตายให้ได้เลยแต่ว่ามีคริสตจักรที่จะไปนะรับการหนุนชูใจอย่างนี้ถือเป็นท่าทีถูกต้อง
อืมขอบคุณพระเจ้านะคะ
เป็นหลักการในการรับมือกับการทดลองทดสอบ
ได้ค่ะแล้วพระคัมภีร์มีเขียนเรื่องนี้ไปว่าอย่างไงบ้างคะ
อ๋อมีเยอะเลยพระคัมภีร์บอกว่ามานี่มาทดลองพระเยซูเลยถ้าในหนังสือมัทธิวบทที่4บอกว่าที่ซึ่งพระองค์ทรงถูกมารทดลอง40วัน
อืม อ๋อ
ตลอดเวลาเหล่านั้นพระองค์ไม่เสวยอะไรเลยและเมื่อสิ้นสุดแล้วพระองค์ก็ทรงหิวหมายว่ามารพาพระเยซูออกสู่ทุรกันดารไม่ให้กินอะไรเลย40 วันเพื่อจะทดลองพระองค์ให้พระองค์ยอมแพ้เลิกไปตายไว้กางเขนเถอะเลิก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 
อืม 40วัน
mission นี้เลิกไปเถอะแต่พระเยซูไม่พระองค์ยืนหยัดจนผ่าน40วันได้
ค่ะ
พระคัมภีร์บอกว่าในพระคัมภีร์บอกว่าบางทีมารก็มาทดลองมนุษย์
ค่ะ
เช่นมนุษย์มาถึงฟังเรื่องพระเจ้าโอ้เรื่องพระเจ้าดีมากเลยจะเชื่อพระเจ้าแล้วอยู่ๆมารก็ทดลองให้เจ็บโอ้ปวดให้มีปัญหาสุดท้ายก็เลยไม่ได้รับสิ่งที่นะหว่านมาแล้ว มารก็ฉกขโมยไปเหมือนในหนังสือลูกาบทที่8บอกว่า เมล็ดที่หว่านลงไปที่ตกบนหินหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วพระวจนะ แล้วรับพระวจนะนั้นด้วยความยินดี
ค่ะ
แต่ไม่มีรากเชื่อได้เพียงชั่วคราวเมื่อถูกทดลองก็หลงไป
อืม
คนบางคนฟังเรื่องพระเจ้าดีใจมากเลยโอ้ยดีใจมากเธอเจอ เลิกเชื่อไม่เชื่อถูกตัดออกจากครอบครัวถ้าไม่เชื่อจะถูกไล่ออกจากงานถ้าไม่ถ้าเราเชื่ออยู่จะถูกตัดมรดกโอ้โหถูกข่มเหงมากๆก็โอเคโอเคโอเคไม่เชื่อแล้วก็ได้เพราะว่ามารก็ทดลอง จนคนเหล่านี้ยอมแพ้
อืม
นี่คือทดลอง ทดสอบก็มีในพระคัมภีร์
อืม
ในพระคัมภีร์ตัวอย่างเช่นในโยบบอกงี้ แต่พระองค์ทรงทราบทางที่ข้าพระองค์ไปเมื่อทรงทดสอบข้าแล้ว ข้าจะเป็นอย่างทองคำนี่ท่าทีของโยบบอกว่าโอ้เจอหนักๆเป็นฝีทั้งตัวลำบากลูกก็ตายนะคนงานก็ตายสัตว์ก็ตายแต่เขาบอกว่าไง
อื ม
พระองค์ทรงทราบ เมื่อข้า ที่ข้าไปเมื่อทรงทดลองข้า
อืม
และข้าจะเป็นอย่างทองคำ นั้นโยบเลยมีท่าทีที่ดี มองดูการทดลองของมาร ยอมรับเป็นการทดสอบของพระเจ้า
อืม
และเขาจะดีขึ้นอย่างทองคำบทที่11ของสดุดีข้อ5บอกว่าพระยาเวห์ทรงทดสอบทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรม และพระองค์ทรงเกลียดชังผู้ที่รักความรุนแรง
ค่ะ
ในบทที่17ข้อ3บอกว่าเมื่อพระองค์ทรงลองใจข้าพระองค์และเสด็จเยี่ยมเยียนข้าพระองค์ในเวลากลางคืนเมื่อทรงทดสอบข้าพระองค์แล้วพระองค์จะไม่ทรงพบความอธรรมในข้าพระองค์เลยปากของข้าพระองค์ก็มิได้ละเมิด และหมายความว่าพอ ในพระคัมภีร์ถือว่าการที่ทดสอบเราเนี่ยเหมือนกับการนะชำระล้างในเตาหลอมเอาขี้ทั้งหลายออกให้หมดจะเหลือเป็นเนื้อทองเนื้อแท้ บทที่66ของสดุดีข้อ10บอกว่าข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงลองใจข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงถลุงพวกข้าพระองค์อย่างถลุงเงิน นั้นในท่าทีที่ดีต่อการทดสอบก็คือว่า ถลุงเรายิ่งถลุงมาเดี๋ยวยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งถลุงมายิ่งบริสุทธิ์ในท่าทีอย่างนั้น
พูดถึงก็ดูแบบว่าอดทนเหมือนกันนะถ้าเราเป็นคริสเตียนแล้วเราก็ต้องแบบว่าอดทนต่อสู้แล้วก็ให้ผ่านการทดสอบนั้นจากพระเจ้าแล้วเราก็จะได้รับพระพรแน่นอนนะคะอันนี้แน่นอนเลยไปฟังคำถามสุดท้ายในวันนี้กันดีกว่ากับ
ใช่ถูกต้อง
VTR ค่ะ
อยากถามอาจารย์ว่าเราต้องทำดีแค่ไหน พระเจ้าถึงจะตอบคำอธิษฐานเราครับ
คำถามน่าสนใจมากเลยค่ะบอกว่าเราต้องเป็นคนดีหรือว่าทำดีแค่ไหนพระเจ้าถึงจะตอบคำอธิษฐานของเราบอกว่าน้องคงอยากถามว่าเขาต้องแบบเลิกสูบบุหรี่เลิกทานเหล้าหรือแบบเลิกเล่นการพนันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
คำตอบก็คือว่าพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเราเพราะเราเป็นคนดี ไม่เกี่ยว พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเราเพราะเราไม่สูบ บุหรี่พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานเพราะเราไม่ได้ดื่มเหล้าพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานเพราะว่าเราไม่เล่นหวย พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าเรากลับใจใหม่เราถ่อมใจเรายอมเข้ามาหาพระเจ้ายอมจำนนต่อพระเจ้าเชื่อมั่นในพระเจ้าและเรายอมรับความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วเราก็ขอพระเจ้าพระเจ้าก็ตอบไม่ใช่ว่าเราดีตอบเพราะพระเจ้าดีต่างหาก
ค่ะ แต่ถ้าในมุมนี้เพราะว่าน้องเขาน่าจะมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะมีอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วเขาก็มาเชื่อพระเจ้าแล้วเขารู้สึกว่ามีเวลาจำกัดเขาไหมที่เขาจะแบบว่า เลิกอะไรเหล่านี้อะค่ะ
ปกติอะไรอ่ะ ที่ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
เลิกยิ่งเร็วยิ่งดี นะไม่ต้องถามว่าเอ๊ะถ้าเรามีอะไรไม่ดีเนี่ยมาหาพระเจ้าอ่ะต้องเลิกเร็วๆไหมธรรมดานะ
ค่ะ
ถ้าเรามีแฟนเราเป็นแฟนไม่ดีมาก่อนแล้วมาคบกับเรานะแล้วถามว่านี่ผมชอบคุณมากนะแต่ผมต้องเลิกไอ้ที่ชั่วๆของผมเมื่อไหร่อ่ะให้เวลานานหน่อยเพื่อจะเลิกชั่วๆเลิกยิ่งเร็วยิ่งดีอ่ะแต่พูดกันต่อให้คุณชั่วฉันก็รักอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าไม่ชั่วจะดีกว่าเหมือนกันพระเจ้ารักเราอยู่แล้วแม้ว่าเราจะเป็นคนบาปนะแต่ถ้าเราปรับใจใหม่เลิกได้ก็จะดีแต่ถ้ามันเลิกยากก็ค่อยๆเลิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าวันนี้มันเลิกยากก็ค่อยๆเลิกค่อยๆเลิกค่อยๆเลิกจนที่สุดมันก็เลิกได้นั้นอะไรที่ไม่ดีอ่ะ เลิกไปเลย
ค่ะ
นะถ้าเลิกไม่ทันทีเลิกไปเลย
ค่ะ
เลิกที่ไม่ได้ก็ค่อยๆเลิกแต่ให้มันเลิกดีกว่าไม่เลิก
แล้วถ้าเราเป็นคนธรรมดาอย่างที่บอกว่ามนุษย์เราอ่อนแอนะคะอาจารย์ถ้าเราเคยละจากสิ่งอะไรที่ไม่ดีแต่ว่าเราอาจจะกลับไปทำอีกในช่วงที่แบบอ่อนกำลังรู้สึกท้อแท้ แต่ว่าหมายถึงว่าเราไม่ได้กลับไปแบบนับถือพระอื่นใดนะคะยังเชื่อพระเจ้าเหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ได้ไปโบสถ์และอาจจะกลับไปมีพฤติกรรมเดิมๆอยู่อย่างเงี้ยพระเจ้าจะยังอวยพรอยู่ไหมคะ
สองอย่างนี้กว่าว่าพระเจ้ายังรับเราอยู่ไหมเมื่อเราทำบาปตกต่ำลงกับพระเจ้าอวยพร
ค่ะ
คนละเรื่องเลยเรื่องอวยพรนี่คนละเรื่องเราจะอวยพรเมื่อคนนั้นทำไม่ถูกต้องได้ยังไง
ค่ะ อืม
จะอวยพรเมื่อคนนั้นทำผิดได้ยังไง
อืม
จะอวยพรก็ทำแย่ลงได้ยังไงโอ้ไม่มีถ้าใครลูกทำพฤติกรรมไม่ดีแล้วแล้วให้รางวัลลูกว่าลูกทำไม่ดีมันลูกไปทำชั่วลูกทำชั่วเลยอวยให้เลยนะให้เลยให้ของดีกับลูกไม่หรอกแล้วเพียงแต่ว่าลูกหรือแม่ลูกชั่วยังไงนะพ่อแม่ก็ยังรักลูกนะ
ค่ะ
ไม่ไล่จากบ้านมาอยู่บ้านมาให้ข้าวกินอยู่เหมือนเดิมให้นอนบ้านอยู่เหมือนเดิมพ่อแม่ไม่ทิ้งลูกหรอกแต่จะให้มาอวยอะไรลูกไม่ได้หรอกนั้นถ้าใครเคยดีแล้วไปทำชั่ว
ค่ะ ค่ะ
กลับมาหาพระเจ้าได้พระเจ้ารับแต่จะมาแล้วฉันชั่วอย่างนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงขอพระเจ้าอวยพรเนี่ยนะคิดอย่างนี้ก็ผิดในเรื่องของหลักการคิดแล้วเอาว่าพระเจ้าไม่ทิ้งเราพระเจ้ายอมรับเราแต่พระเจ้าอวยพรเราไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเรายังทำผิดทำชั่วอย่างนั้นอยู่เราต้องเลิกไม่ทำสิ่งเหล่านั้นอีก
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้ากลับมาพระเจ้าจะอวยพรให้หลังจากนั้น
ขอบคุณพระเจ้านะคะพระคัมภีร์มีเขียนเรื่องอย่างนี้ว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
เยอะแยะเลยว่าการที่มาหาพระเจ้านะได้พรอย่างไง
ค่ะ
การที่ออกห่างจากพระเจ้าแล้วเนี่ยมันห่างไกลจากพรแล้วถ้าเราบอกเนี่ยฉันนี่เป็นเขตของพรนะ
ค่ะ
อะไรที่ออกจากพรไปเนี่ยเขาเรียกว่าพรากพร และห่างจากพร ไม่มีพร มีพรน้อยลง
อืม
ไม่มีพรเหลือเลยแล้วก็เข้าสู่คำสาปแช่งคำสาปแช่งปานกลางสาปแช่งเยอะ
ไม่มี
พอสาปแช่งน้อยไม่สาปแช่งได้พรนิดนึงได้พรปานกลางได้พรมากนะหลักการพระพีบอกว่าถ้ายิ่งเข้าใกล้พระเจ้าผู้เป็นพระพรมากเราได้พระพรเยอะ ห่างไกลจากพระเจ้าไปก็เจอตรงข้ามกับพระพรคือคำสาปแช่งยกตัวอย่างเช่นหนังสือเฉยธรรมบัญญัติบทที่28เขียนอย่างนี้ ถ้าท่านตั้งใจเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าของท่าน และระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ พระเจ้าของท่านจะทรงตั้งท่านให้สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั่วโลก พระพรเหล่านี้ทั้งสิ้นจะลงมาเหนือท่าน และตามทันท่าน ถ้าท่านฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าของท่าน ท่านจะได้รับ พร ท่านจะรับพระพรนี่ก็พี่บอกยืนอย่างนี้นะบอกว่าท่านจะรับพระพรในเมือง ท่านจะรับพระพรในทุ่งนา พงพันธุ์ของท่าน ผลแห่งพืชพันธุ์ของท่าน และพันธุ์แห่งสัตว์ของท่านจะได้รับพระพร คือลูกอ่อนของฝูงวัวของโคของท่านลูกอ่อนของฝูงแพะของท่านกระจาดของท่านและรานวดแป้งของท่านจะรับพระพร ท่านจะรับพระพรเมื่อท่านเข้ามาท่านจะรับพระพรเมื่อท่านออกไป พระเจ้าทรงให้ศัตรูผู้ลุกขึ้นมาต่อสู้ท่านพ่ายแพ้แก่ท่าน
อืม
เขาจะออกมาต่อสู้ท่านทางเดียวแต่จะหนีจากท่าน7ทาง
อืม
พระเจ้าทรงบัญชาพระพรให้แก่ช้างของท่านและทุกสิ่งที่ท่านทำพระองค์จะทรงอวยพรท่านในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าประทานแก่ท่านนี่คือตัวอย่างนะ
อืม
ถ้ามาใกล้ชิดพระเจ้าก็ได้พรขณะเดียวกันถ้าหากว่าห่างล่ะ
ค่ะ
ในบทที่28ตั้งแต่ข้อ15ไปเขียนบอกว่า แต่ถ้าท่าน ไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์หรือของพระเจ้าคำว่าไม่เชื่อฟังตัวนี้นะไม่เชื่อฟังพระเจ้านะอะไรตามมา
ค่ะ
และไม่ระมัดระวังที่ทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์และกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ แล้วคำสาปแช่งทั้งหมดเหล่านี้จะลงมาเหนือท่าน และตามทันท่าน ท่านจะถูกสาปแช่งในเมือง
อืม
ท่านจะถูกสาปแช่งในทุ่งนา
อืม
กระจาดของท่านและรางนวดแป้งของท่านจะถูกสาปแช่ง
อืม
พงพันธุ์ของตัวท่านเองจะถูกสาปแช่ง รวมทั้งผลแห่งแผ่นดินของท่านฝูงลูกอ่อนของฝูงโคของท่านลูกอ่อนของฝูงแพะแกะของท่านจะถูกสาปแช่ง ท่านจะถูกสาปแช่งเมื่อท่านเข้ามาถ้าท่านจะถูกสาปแช่งเมื่อท่านออกไป พระเจ้าจะทรงส่งคำสาปแช่งความวุ่นวายความการตำหนิมายังกิจการทั้งสิ้นที่มือท่านทำจนท่านจะถูกทำลายและพินาศไปอย่างรวดเร็วเนื่องด้วยความชั่วซึ่งท่านได้กระทำ และท่านได้ทอดทิ้งพระองค์เสียโอ้แล้วก็มีโอ้โหยาวเหยียดเลยนี่อ่านมาแค่
อืม ค่ะ
<laughs> ข้างบนนะเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งอะข้างล่างไม่ได้อ่านเยอะเลย
โอ้โหถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังคำสอนของพระเจ้าเราก็จะเดินอยู่ในทางแห่งพระพรซึ่งเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งพระพรทั้งครอบครัวทั้งที่บ้านทั้งที่ทำงานทั้งสังคมที่เราอยู่นะคะก็บอกว่าเป็นทางที่ดีกว่าเห็นเลยในการเชื่อฟังพระเจ้านะคะสุดท้ายค่ะอาจารย์ธงชัยขออาจารย์ที่จะหนุนใจให้ข้อคิดในวันนี้เลยค่ะ
ผมเมื่อเช้าไปนั่งอ่านเข้าไปเจอข้อคิดอันหนึ่งดีเขาเขียนนี้บอกว่า
ค่ะ
เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะว่า Thank God for blessing me much more than I deserve
อืม
โอเค Thank God for blessing me much more than I deserve แปลเป็นไทยว่าขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพระพรให้แก่ฉัน
อืม
มากกว่าที่ฉันสมควรจะได้รับเยอะเลย อันนั้นอยากให้เราหลายตระหนักว่าพระเจ้าอวยพรเราทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ
จงรับพระพรของพระเจ้าและขอบคุณพระองค์แต่ว่าไม่จบแค่นี้นะ
ค่ะ
นักเทศชื่อดังชื่อว่าวอร์เรน ริสบี้เขากล่าวไว้ดีบอกว่าพระเจ้าไม่ได้อวยพรเรา เพียงแค่ให้เรามีความสุข แต่พระเจ้าอวยพรเราเพื่อให้เราเป็นพรต่อคนอื่นต่อไป
อืม
อันนั้นคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วเรามีความสุขที่ได้พรจากพระเจ้าแต่ไม่จบแค่นี้
ค่ะ
เราต้องส่งต่อพรอันนี้ต่อไปคนอื่นเพราะว่าเราจะได้เป็นท่อพระพรของพระเจ้าและขอทุกคนนะคุณผู้ชมทุกคนเราจะรับพระพรจากพระเจ้าและเป็นพรต่อคนอื่นต่อไป
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ธงชัยในวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคำตอบชีวิตแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งคำถามที่อยากจะได้รับคำตอบตามหลักการพระคัมภีร์มาได้ ตามที่อยู่ที่เขียนมาตรงนี้เลยค่ะ รวมถึงติดต่อสื่อสารคำแนะนำติชมได้ทาง Facebook ของทางรายการด้วยนะคะ และก็ภาพจากทาง Instagram ค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคำตอบชีวิตแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าพบกับรายการแสงธรรม กลับมาพบกับรายการคำตอบชีวิตใหม่ตี 4:30ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ วันนี้ไปแล้วขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้เธอ และมีความหวัง ให้เธอ มีกำลังใจให้กันอยู่เสมอแค่รอให้เธอเข้ามารับไป พระเจ้าคือทุกคำตอบที่ไม่อาจหา ได้จากไหน แค่เธอเปิดใจจะได้เจอ คำตอบชีวิต